เขาก็ยังสิเว่าถึงเลขอะนะ
ติดล่าง
ครับผม
มาในหลังจากวันที่ อ่างวดนี้เนาะเลขออกวันที่สิบหกแล้วก็สิเลิกสิบห้าเมื่อ
ศูนย์สอง
ครับผม
อ่าวันที่สิบหกจะเอาไหม
อ่า เอ่อวันที่หนึ่งออกไหม
สองห้าเจ็ด
เอาต้องเลิกเป็นพักๆกันนะ
ครับผม
แต่ว่าเขาพรรษาเขาพรรษาเขาพรรษา
มันเป็นระยะระยะตัว
มันเป็นหลักสิบหลักหน่วยบ่ครับ
ก็
แม่นแม่นเป็นสิบเป็นหน่วย
FC เด้อเว้าเว้าสู่ฟังซื่อๆว่าซื้อลอตเตอรี่ซื่อๆเด้อ
โอ้สองสามสี่ห้าเจ็ดนี่หลักสิบเป็นบ่
มันสิ
บ่ได้มักเด้อ
นี่สี่ห้าห้าสามเจ็ดสามห้า
มันสิได้ยี่สิบห้าตัวประกอบแล้ว
ครับ
เจ็ด
มัน
ศูนย์เจ็ดถูก
ศูนย์เจ็ดครับผมเด้อ
เด่นออกมาแล้วนี่เด่น
ต้องสี่ใบ
สี่
ล่าง
โอ้เด่นเด่นมาแล้วมัน
ครับผม
สี่ใบ
บ่
เอาครับผม
สี่ใบ
เด่นล่าง
ครับผมฟังนะครับท่านผู้ชมอ่ะวันนี้หันมาพอซักกันล่างอย่างเดียวพี่น้อง
เด่นล่างเนาะ เอาเอาเลขวิ่งเนี่ยภาษาเลขวิ่งตัวเดียวนี่เลขล่างนี่เอาเลขวิ่งจักตัวดู
เอาเป็นเขียนของปูสี่หาเนี่ย
ภาษา ภาษา
เอาสมมติว่าเขียนปูสีหาเนี่ย
อย่าลืมเก้าหนึ่งสาม
สมมติ
เออเขียนของปู
เด้อ
เออเลข
สีหา
ไม่เขียนหรอก
เลขวิ่งมัน
เอาอีกคลิปหนึ่งเอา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 สาม
เลขวิ่งมันหนึ่งสามเก้า
เอาของปูสี่หาก่อน
ครับ
อันนี้
แม่น
เออ
คือ
ต้องแยกคลิปก่อน
เก้าหนึ่งสามงวดที่
ติดล่าง
ต้องต้องแยกคลิปเนาะ
สามสิบสามเด้อ
โอ้หนึ่งสามเก้านี่มาหนึ่งตัวบ่พอสัก
แมน
เออ
เอาคือยัง
แมน
ที่ที่
เอาไปไว้บ่
อันเขาเอาตัวนั้นเอาไป
พอสักสามารถที่ตัดเอาเอาเอาตัวเดียวได้บ่พอสักไป
เจ็ดสาม
แมน
วิ่งวิ่งล่างตัวเดียวนี่
ห้าสามเจ็ดสามห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
โอ้บ่ได้เว้ย
แมน
บ่
มันมันมันได้แค่สองตัวนั่นแหละนี่
ซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
ครับครับ
นี่นี่นั่นมันบ่ได้เห็นนี่สำนี้บ่บ่
ก็มันก็มีเน้นอยู่แค่ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสาม
บ่ได้เฮ็ดตัวบ่ได้เอาตัวนี้มาดึงดิว่างั้น
แต่ว่าบานนี้เลข
บ่
นี่มันยั่งตัวนี้แค่อัน
เลข เลข
อืม
ถือเลขดับเบิด
ติดมันขันมาขันมาจับติดใส่ของ
ก็เล่นคือเก่ามันเล่นแล้วนั่น
ครับ
อาจารย์กับของพอศักดิ์นี่หนึ่งสามเก้ามันเด่นสามมันก็สิเหลืออยู่ห้าสาม
มันเด่นมันเด่น บานี้โตยี่สิบนี่ก็อืดที่สุดนี่เลข
เจ็ดสาม แล้วก็
ห้องข่อยมาเขียน
ครับ
ยี่สิบนี่
มันก็เหลือสองหาง
เอาพอสักบ่เฮาบ่ลองจับคู่ให้เบิดก่อนวะ
ก็เหลือเหลือแค่ติดสามห้าสามกับเจ็ดสาม
จับแล้วนี่ฮะ
อืม
สามกันห้องเรียนเรียนมาตอน
บ่สิจับนี่บ่
ครับผม
หน่วยเนาะ
มาแตะหน่วย
จับแล้วดินี่นี่
มันบอกครับผมปู
จับแล้วมีแต่เออจับมา
โอ้จับมาแล้ว
อ่า
แล้วน่ะ
ครับผม
อืม
มันตัดตัดออกมันก็เลยยั่งเท่านี้แหละนี่
ปูซีศูนย์เจ็ดหาสามครับผมต้นรางครับผมเนาะ
หาสามลัง
อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ซื้อๆใบหนึ่งสองใบ
สองเจ็ดห้า
วันนี้ของอาจารย์ที่การให้
ศูนย์ห้า
บ่แม่นให้ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่
ส
โอ้
ห้าสาม
าม
บอกสู้กันฟังซื้อ
บอกสู่ฟัง
เออ
บอกสู้ฟัง
เออ
เล่าสู่กัน
ซื้อ
บอกสู่กัน
บ่เป็นบ่เป็น
ฟัง
ฟัง
ไห้เออ
ว่าเป็นไง
ก็สู้กันฟัง
โอ
บอก
บ่
้
ว่า
สู้ฟังซื้อ
ได้ให้เลข
ว่าปูซื้อ
ครับผม
บ่
ลอตเตอรี่เนาะโอเคครับผม
คือว่าเขาซื้อลอตเตอรี่มาประหัดกะถามญาติโยมถามก็เอ้าพากับตัวว่าเป็นเนาะ
สิบหก สิงหา
ครับผม
บอกความจริงแล้วมันก็ออกจริงๆเนี่ย
คม
ครับ
มันออกนี่อ่าออกหาสามก็เจ็ดสามนี่แหละ
ห้า
ไม่เขียนเนี่ย
ห้าสามเจ็ดสาม
เออมันออกอีหลีเนี่ย
ไม่เขียนออก
ครับผม
เออ
ออกให้
เรื่องพระตัวว่าเป็นเนาะ
ครับผม
เออ
เก็บเก็บมันนี่เขียนมันนี่เขียนมา
ธรรมดา
เออหามันเขียน
โอ้ย FC คนฟังคนก็รู้แล้วล่ะซื้อลอตเตอรี่
ว่าต้องเขียนว่า
โอ้เน้นติดสามเนาะพอสักเนาะ
อาจารย์บ่ได้ให้เด้บ่บ่เขียนบ่เขียน
ไม่ใช่ที่เพิ่นฟังไปเพิ่นก็
เพราะว่า
เอา
เริ่ม
เขียน
เพราะว่าเลข
ไปนะ
เขียนเอาเออเออประหัดเขียนเอาโลด
ที่พอสักมีหนึ่งสามเก้าเนาะ
นี่บ่ทันเอามาดึงซ้ำ
นี่
เออ
ว่า
ครับ
อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่
หันเอานี่ก่อนเด้ ท่านเอามาดึงซ้ำ
ล่าง
สาม
แม่นบ่
เออ
อ่า
เจ็ดสาม
อืม
มันเลยได้ซ้ำนี่
เจ็ดสามศูนย์เจ็ด
บัดนี้ซุ่มบ่ติดสามติดหนึ่งติดเก้าเนาะก็บ่มีตัวนั้นพอสัก
แม่นแม่น
แล้วก็
มีแต่
วันนี้อันอันอันนี้ล่างอย่างเดียว
เนาะ
ห้าเจ็ด
พอ
แม่นแม่นบ่ติดบ่ติดอัน
ล่างอย่างเดียว
เนี่ยตัวติดสามนี่รอด
นี้ซ้ำเนาะซุ่มนี่เนาะ
ครับผม
เน้นๆโอ้ย
ซุ่มนี่บ่ติดตัวนี้ก็บ่ติด
บ่ติด
ลอตเตอรี่อืม
ครับ
แน่มันแต่แต่แต่
อืม
อันนี้ซื้อซื้องวดแรกได้ขอพรรษานี่
แต่เน้นมามันก็เน้นถือแล้วบ่เห็นตัวนี้ซ้ำลืมลืมเอาตัวนี้มา
เออครับ
อ่างวดที่แล้ว
ลืมเอาตัวนี้
ผม
ก็แสนแตกอยู่เด้เนาะ
มาดึง
อืม
ลอตเตอรี่
ตัวเด็ดปู
แน่
ฮะ
เว้ยสองเม็ด
โอ้ย
ว้ายงวดที่แล้วประหัด
เหลือสองเม็ด
สอง
บ่อยู่เนาะ
แขนๆบาดนี้
เม็ด
แสนแตก
ที่
ล่างสองเม็ด
ครับ
โอ้ย
อืม
เน้นเน้น
เอาตัวนี้มาดึงจังหูว่ามัน
ครับ
ยั่งเท่านี้
อยู่กับเก้าแปดเก้าแปดพ่อรวยวันนี้อยู่ดีล่ะ
อืม เดี๋ยว
สองเม็ดสองเม็ดล่าง อ่า
เดี๋ยวผมสี
เออ
อันนี้ซื้อ
ที่ปู
สองเม็ด
ดึงมา
ลอตเตอรี่บ่ได้ให้
หยาหยา
ตัวดีที่
เลขเด้อพระหัตถ์เพิ่นเขียนเอาซื่อๆเด้อ
ครับ FC เอาเลขนี่คือเลขติดพอ
พระหัตถ์เขียนเอาซื่อ
เออเออแมนแมนเลข
สักเด้อครับเด้อเป็นหลักสิบหลักหน่วย
เลขติดล่างติด
ๆคือ บ่
ล่างโดย
ดีคือ
แม่นบ่มีเลข
เฉพาะ
คือ
วิ่งบ่ได้
หลัก
ที่
วิ่งเลขบ่
ที่
สิบนี่
ได้ให้
แล้วว่านี่พิษตัน
บ่ได้ให้
กูบ่ได้ให้เลขแต่ว่ากูซื้อลอตเตอรี่ซื้อบ่ซื้อฟังซื้อ
ตันนี้ ตันนี้ไปนาจักสิเป็นจังไดเนาะ
ลอต
ครับผม
ที่แล้วแล้วก็
ลอตเตอรี่มาเขา
ครับผม
เขา
เจ้าซอยหนูซื้อแหน่
หลักสิบล่างนี่
ที่แล้วแล้วก็เขา
เพิ่นว่าที่ตวน
มีสองมีสาม
ดี
เขาว่านี่
มีสี่มีห้ามีเจ็ดเนาะพอสักเนาะ
ที่ตวนเฮาก็เลยเลือกเอา ก็ได้ซ้ำนี่
มันนี่หลักหน่วยมีศูนย์มีสองมีสามมีห้ามีเจ็ด
อย่างละใบสองใบ นั่นเอง
เฮ็ดเฮ็ดย่อมย่อมเข้ามาแล้ว
คือว่าซื้ออะไรปูหาสาม
โอ้ย
ยี่สิบงวด
คือว่าซื้อตั้งแต่
ยี่สิบงวดนะท่านพ่อศักดิ์
แมนแมน
ซื้อเก้าสิบใบครับผม
เอออยู่ในใจนี่ล่ะ
ยี่สิบยี่สิบงวด
อยู่ในใจนี่ล่ะ
ยี่สิบงวดนี่
ซอยซอยแม่ค้าเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็มาวัดมาว่ามาเก่ง
ยี่สิบงวดนี่
อันนี้นี่ปูก็ได้
หันหน้า
โอ
ให้เด็ก
้ยี่สิบงวดแล้วเขามา
เข้ามาย่อมย่อมสิบเป็น
ซื้อ
แล้วยี่สิบงวด
สิบ
ลอตเตอรี่
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
บอกทุกฟังมาสิผมเนาะ
ครับผมพ่อศักดิ์
นี่
เอานั่นละ
หาสามเจ็ดสามศูนย์เจ็ดหาเจ็ดครับผม
จัดไปเหลือสองเม็ด
นี่ครับ
อืม
สองเม็ดสองเม็ด
ตามนี้ครับผม
เรื่อยๆเรื่อยๆนิ่งๆ
สาธุครับผมเนาะ
นี่ครับเลขพอซักครับ
เด้อ
FC ครับเหลือสองเม็ดเน้นเน้น
อาจารย์ก็ออกมาอาจารย์ก็ได้
สอง
แคน
ลอตเตอรี่
เม็ด
แคน
แล้วเนาะโยมซอยซื้อเขา
ตัดไว้ก้อนนี่
ทางช่อง
ก็ซอยซื้อเนาะ
ตัดไว้ก้อน
เดินทางแถวขาด
ตัดไว้ก้อน
ซอยซื้อแล้วก็
ปลอดภัยครับผมยา
เขาตัวนี้คือสองเม็ดถือเลขดับเบิด
บอกสู่โยมฟัง
อะไรท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ปูซื้อลอตเตอรี่ปูบ่ได้ให้เลขนะครับ
โอ้
ออกพรรษา
ดับโบอยู
ครับ
บอกเลขดับ ดับโบอยูคือ
มักเลขสาม
เจ็ดสามห้าสามท่านผู้ชม
สามล่าง
อ่ะนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
มักเลขสาม
มาตามเรียนพอ
นี่ครับ
เพราะว่าที่ว่ามักเลขสามนี่คือเขาพรรษามันสามเดือน
ที่ทางช่อง หลังจากที่ว่า คัดเน้นๆให้นะครับ
ครับผมโอ
เออ
คนซื้อ
ครับผม
มีหน้าจอครับผม
มาแล้ว
เขาพรรษามันสามเดือนก็มาเลขสามเนาะ
โอ้ ครับผม
ก็เลขสามอยู่แล้ว
ยี่สิบงวด
เขาภาษาสามเด็กก็ได้มักเลขสาม
มักเลขสาม
ครับครับผมขอบคุณอะไรครับครับ
ก็ได้เน้นที่หาสามกับเจ็ดสาม
แมน
ครับผมครับผมขอบ
แสดงว่า
บ่ได้เน้นดอกลอตเตอรี่เลือกเอาซ้ำนี่
โอ้ครับผม
พอซับ
โอ้โหได้เรียน
ซอยเพิ่น
เว้าไปเว้ามา
เรียกเอา
ครับผม
สิเน้นคือเก่าบ่
ว่าบ่ได้เน้นคือว่าลอตเตอรี่ก็จะเอามาขายก็ได้ได้เอา
ครับผม
อันอันอันใดได้หลายกว่าหมู่ค่ะ
อ่าลอตเตอรี่ก็จะเอามาขายเนาะ
บ่ได้หลายบ่มี
ครับ FC ครับ
ได้เท่ากันบ่ค่ะ
มีอย่าง อย่างละใบสองใบเพราะว่า
อ่าผู้ที่หาเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ครับ
อ่าซื้อลอตเตอรี่ซื่อ
นี่ครับ
เป็นรูปปากครับผม
อ่าผู้เพิ่นบ่ได้ให้เลขเด้อ
โอ้นี่เลขปูสี่ห้า
ๆแม่ค้าลอตเตอรี่มาบอกซอยซื้อแหน่ก็ซื้อน้ำเพิ่น
ว่ามันเลขปูสีหาลอตเตอรี่ของปูสีหา
โอ้ลอตเตอรี่
อ่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ครับผมลอตเตอรี่
โอ้
บ่ได้บอกเด้อบ่ได้คิดบ่ได้คำนวณเลขแต่ว่าอาจารย์ซื้อซ้ำนี้มักเลขสาม
ครับผม
อ๋อครับ FC ครับ
มักเลขสาม
ห้าสามเจ็ดสามศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด
อืม อืม
เอ้ามันเขาทั้งบนทั้งล่างตัวนะครับอาจารย์
แล้วเปิดตั้งกลางก็ไหวแล้วที่ว่าอาจารย์บอกเลขนี่เนี่ยบ่ได้บอกซื้อลอตเตอรี่
เออ ครับ
บ่ได้บอก
ก็เกิดเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะอาจารย์ไว้ได้สั่งวัดเลย
โอ้ย ฟังคักๆอาจารย์เพิ่นบ่ได้บอกเด้
ครับ
บ่ได้
อ
อืมบ่ได้บอก
บอก แม่ค้ามาบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ซอยเนาะก็เลยเลือกเอาที่ซื้อ
อืม ครับ FC อาจารย์เพิ่นบ่ได้บอกเด้อแต่ว่าเพิ่นบอกให้ฟังซื่อ
เพราะว่าเขาพรรษาสามเดือนเลยมักเลขสาม
ครับผม
อ่าเขาพรรษาสามเดือน
การพนัน
อดเอา
ๆครับ
เพิ่นบอกหยังจักอย่างว่าบ่เสียมาเล่นกับเพิ่นโลด
อืม
อ่าแม่นแล้วพ่อใหญ่ศักดิ์ก็เลิกแล้ว
จอไว้พี่น้องชม
ครับ
พ่อใหญ่ศักดิ์ก็เลิกแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เอาไว้
อืมเอาพิจารณากันคันชื่นชอบก็ได้
ก็ท้ายคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องผมเลย
คันบ่เสียมาเล่นกับเพิ่นโลด
เอาไว้คลิปหน้าสวัสดี
ครับอาจารย์นั้น
ที่บ่ได้กลับแล้วตรงๆ
โอ้
เอาลอตเตอรี่มันกลับบ่ได้แล้วเนาะ
ครับ
ลอตเตอรี่ก็คือว่ามีซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่ละ
ครับผม
อืม
เน้นล่างอย่างเดียวแมันบ่ครับ
ซอยแม่ค้าถือมาจะได้ซอยแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวถวายพระ
ครับ
ครับผมอืม
แมนอยู่ครับ
ได้ซอยแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวถวายพระอีกยาม้เข้าพรรษาเนาะยามคนมาจำศีล
โอ มัน เข้ามันเข้ากันคักเลย
เบิ่งใน FC มันตัวงามรถเล็ก
อ่า
เอาเอา
อ่า
อืม
บัดนี้
เอา
บัดนี้มาเอาภาษา
ครับ
เอาพ่อซักครับผมมานี่ของปูซี่หาครับเนาะหาสามเจ็ดสาม
ปู่สี่ห้าหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับเนาะ
นั่งนี่แหละพ่อซักนั่งเฮี้ยงปูเลย
โอ้โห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 
เลิกทั้งสองคนเลยดินี่
โอ
สักล่าง
้ย
แมนครับผม
พอสักเราก็เลิกแล้ว
อืม
เอา
สักล่างกัน
ฮะ
พ่อซัก
ปาด
ภาษากเอามาพี่แล้ว
ภาษากระปู
เอาไปตั้งไว้เลย
เออ
โอ้ยจังซี่
สองเม็ด
จังซี่อาจารย์ก็ถือกันแล้วนี่
เหลือสองเม็ด
บ่พลาดเลยแหละเนี่ย แม่นบ่เน้นบ่นี่สามสามสามขีดเนี่ย
แมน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 
ปุ๊
น่าน่าน่า
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแสดงว่าถือแล้ว
ภาษาก็เน้นหาสามคือกัน
โอ้โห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 
โอ
แสดงว่าถือคักแล้ว
้
อ่าโทษโทษ
อืม
กลับบ่นี่
ไม่ได้กลับ ไม่กลับ
เนี่ยลอตเตอรี่ก็บ่ได้กลับ
บ่กลับบ่กลับมันทำไมไปมัน
นี่บ่ได้กลับเด้อ
ครับพ่อ
บ่มีเงิน
เออ
ซัก
ไม่มีเงินค่ารถไม่ต้องกลับ
พ่อซัก เหลือสองคู่พ่อซัก
เหลือสองเม็ด
เหลือสองสามกับหาสามเดียว
นั่น
สองสามกับห้าสาม
สงสัยของห้าสามนี่เป็นล่างหรือบนนี่
เออ
ล่างล่างล่าง
ล่าง
ล่างอย่างเดียวนะครับผมเนาะ
เย็นล่าง
นี่เลย
สองสองเป็นเจ็ดแล้วว่าสักนี่สองก็
เด่นล่าง
โอ้
เจ็ดตัวเดียวกันมันเป็นเจ็ดสาม
ครับผม
เว้ยคู่ใดเนอบาดนี้เนาะสองกับเจ็ด
จากแล้วเมื่อวานเมื่อวานนี่เขาบอกหาบวกหาเป็นสิบข่อยไปอีกโรงเรียนหนึ่งก็บอกหกบวกสี่เป็นสิบข่อยบอกเขาเลยโรงเรียนนั่น <laughs> ตัวข่อยเนาะ
แค่อยู่ปูว่าเป็นแปดบวกสองมันสีปู โอ้ตรงกันเนอะเนาะเนาะครับเนาะ
ตรงกันตรงกัน
เอาซึ่งซึ่งตรง
ตรงกัน
ตรงกันหาสามครับผม
กับของปู
หาสามตัวเดียวตรงกันกับพ่อศักดิ์
มีเจ็ดมีเจ็ดมีโอ้
หาเจ็ดเอ้าหาเจ็ดเพิ่น
โอ้โอ้โอ้
หาไอ้คักปัญญังบานนี่
เอาครับผม
ครับ
พอสัก
ตรงกันครับผมหาสาม
แต่ว่าคันเลขตรงก็พอสักย่ำในนี่จะจะมือนี่หงายเงือบเลยเด้เนาะเอาอีดีเด้ตั้งแต่ศูนย์สามกับอันนั้นเฮาตรงกันกันยังเนาะหาเจ็ดเด่นจำบ่ได้ติกับศูนย์สาม
แมนแมนแมนครับผม
เลขตรงกันจะมือหายเงือบเลยเด้
ครับผม
อ่า
ตรงกันหาสามเม็ดเดียวครับ
แต่ว่าตามที่จริง
ม่วน
เราก็เอาลง
เลขมัน
หึ
เด
เด่นนั่นหนึ่งกับ
้
บ่
เก่า
โอ้
เออ
เขาเขียนสิติ
แต่ว่าอาจารย์ได้ลอตเตอรี่อยู่ดอกใบหนึ่งสองใบ
เออ ถ้าเราขึ้นเราก็เฮ็ดจั่งซี้เดะนี่เด้นี่เด้
อืม
เพราะว่าอาจารย์
อืมเอ้ย
บ่ได้กินเลขนะ
บอกกันเลย
เพียงแต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ซอยเพิ่นซื้อ
ขยุบขยับเข้ามาตั่ว
ครับผมปู
ครับผม
โอ้แต่ว่ามาเจอเสี้ยนดังเนาะเจอของบริษัทเสี้ยนดังหาสามเว้ย
อันนี้ซื่อๆยุบเข้ามา
ครับผม
อยากเรียกลอตเตอรี่มาซื้ออีกได้วะ
ยี่สิบงวดยี่สิบงวดนี่
งวดที่ยี่สิบมาพอสักนี่
เข้าแมนแมนสิบเป็นสิบ
ล่างงวดที่ยี่สิบด้วยพี่น้องผู้ชม
หน่วยเป็นหน่วย
ซึ่งห้าสามตรงกันกับของอ่าลอตเตอรี่ปูสี่ห้า
เออ เพิ่นกลับเบิดเดบ่ลอตเตอรี่
ครับผม
บ่เอิ้นเพิ่นมาซื้อหาสามอีกเนี่ย
ห้อยห้อยห้อย โอ้ย
โอ้ยกันตรงเสี้ยนดังมันมักได้บัดนี่เออ
ครับผม
แม่นอยู่ค่ะ
เออกันตรงเสี้ยนดัง
ดอกนี่ดอก
แต่ว่าสองนี่บ่เอาแล้วพี่อะมันเป็นเจ็ดแล้ว
ครับผม
ครู่สอนไว้อืมโอ้ยตั้งแต่หาบวกหายังได้สิบเนาะเออเจ็ดบวกสามมันยังได้สิบจะไปจากโรงเรียนหนึ่ง โอ้ยจักสิเสียคู่ใดเว้ย
ครับผม
ครับผมมาดิ
แล้วคู่มันว่าหาบวกหาเป็น
เอา
เออเมีย
สิบที่
พ่อซักพ่อซักคือขาทิมถูกไหม
ลองคู่มันหนึ่งบวกเก้าโอ้จักสิเสียไหม
อันนี้คือบอกอันนี้ของปูหาเจ็ดของพ่อซักคือหาทิมมันตรงกันสองคู่ที่นี่
ไม่มีหนึ่ง
อ๋อบ่มีหนึ่งสามเก้า
สามเก้า
โอ้เพิ่นมีหนึ่งสามเก้าเด้เพิ่นมีหนึ่ง
อ๋อ
ไม่มีหนึ่ง
สามเก้า
ติดรางหนึ่งสามเก้าครับผมเนาะ
สามเก้า
ครับหนึ่งสามเก้ามาหนึ่งตัวนะก็ได้ตัดเจ็ดหาออก
เห็นมันดีเห็นมันดีเนาะแต่ที่แล้วแล้วมันดีเนาะแต่
ไม่ตัดหาเจ็ดออก
ครับ
นี่ไปนาจักสิเป็นจังไดแต่ที่แล้วแล้วนี่ดี
ครับผม
บอกของปูซีหานี่จะเขาทั้งบนทั้งล่างนะ
นั่น เห็นบ่
อืม
อืม
ครับห้าสามมาล่างห้าเจ็ดมาบนก็ได้ดิเออวิเคราะห์
นั่น เห็นบ่ แสดงว่าแสดงว่าลอตเตอรี่สี่ใบนี่อันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้ถูกสองตัวล่างเนาะโอ้
ครับผมครับผม
ย
พ่อเอาเนาะ
เออเอาถืออีหลีเนาะบ่ได้ตัวได้พาบอกอีหลีเนาะ
เออ ครับเออ
เอาบ่นี่ครับผม
ซื้อซื้อลอตเตอรี่นะบ่ได้ตัว
ครับผม
ครับ FC เอาแคปหน้าจอย
ซื้อซอยโยม
ยังพ่อซัก
เบิ่งนะครับเด้อมักกะ
คุณนึกปุยอยู่พุ่นน่ะ
จัดเนาะครับเนาะเรียกบัวหลายหาง
ฮะเป็นยัง
ระวังพอซักกับปูสี่ห้าประสั้นกัน
นี่เราบ่สิตัดอีกบ่ บ่สิตัดของปูอีกมัน
ครับ
คุณอุ้ยปุยอยู่ยังคือยังไปเมียดเนาะ
ว่าสักเราสิตัดอีก
ครับ
ระวังระวังอีกสิสิตัดของปูดินั่นนั่น
บาดเนาะ
เออ
นั่นนั่นนั่น
สรุปแล้วเหลือจักตัวจ้ะนี่
พอแล้ว เรื่องห้าสามตัวเดียว
สองตัว
เหลือจักตัวใดตัวใด
กันสามสองกับห้าสาม
แน่
สองสาม
เห็นว่า เว้ยว่ามันตรงๆแน่
สองสองสามกับห้าสาม
เหลืออยู่สองปูของผู้สั่งเหลืออยู่สองตัว
โอ้ยว่าแล้วว่าเหลือสอง ก็ต้องเหลือสองตัว
เพิ่นดึงออกมาใส่
สอง
ครับพี่น้อง FC ครับก็เป็นแนวทางของพ่อศักดิ์ครับกับปู่ 45 ครับประชันกันเอาครับพี่น้อง FC ครับหลังจากฟังแนวทางจากปู่45กับพ่อศักดิ์แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรก็พิจารณาเอาเด้อครับพี่น้องครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าครับ